กาญจนบุรี ชาวกาญเตรียมจัดงานเทิดพระเกียรติ 110 ปี ชาตกาลสมเด็จพระสังฆราชเจ้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่หอพระประวัติ วัดเทวสังฆาราม พระอารามหลวง วัดเหนือ กำหนดจัดงาน 110 ปี ชาตกาลสมเด็จพระสังฆราชเจ้า รอยทางเจริญธรรม ระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 ตุลาคม 2566 ณ ลานกิจกรรมอาคารหอพระประวัติ สมเด็จพระญาณสังวร วัดเทวสังฆาราม ตำบลบ้านเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี โดยร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมคณะกรรมการหอพระประวัติ พระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร ร่วมจัดให้แถลงข่าวเตรียมจัดงานเทิดพระเกียรติ 110 ปีชาตกาล สมเด็จพระสังฆราชเจ้า ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวว่า ชาวกาญจนบุรีได้เกิดในแผ่นดินของสมเด็จพระสังฆราชเจ้าองค์ที่ 19 ด้วย รวมถึงตนเองในฐานะผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี และเป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรี พระองค์เป็นพระสุปฏิปันโนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จนชาวโลกได้ยกย่องพระองค์นี้ สมเด็จพระสังฆราชเจ้า ท่านได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนามาตลอด เผยแผ่ไพศาลไปทั่วโลก เป็นผู้นำสงฆ์สูงสุดของโลก และในการจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติ 110 ปีชาตกาล สมเด็จพระสังฆราชเจ้า ท่านอาจารย์นวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขชาวกาญจนบุรี ก็จะมาร่วมกิจกรรม และยังมีกิจกรรมอื่นๆภายในงานมากมาย ดร.ธีรชัย ชุติมัน ประธานคณะกรรมการพัฒนาหอพระประวัติกล่าวว่า การจัดงานครั้งนี้สืบเนื่องมาจากพระเดชพระคุณพระกิตติสุวัฒนาภรณ์ ดร.เจ้าอาวาสวัดเทวสังฆาราม พระอารามหลวง ได้ปรารภกับคณะกรรมการพัฒนาหอพระประวัติ ถึงพระเมตตาในสมเด็จพระสังฆราช เจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร ด้วยเดือนตุลาคมของทุกปี เป็นเดือนแห่งการประสูติและสิ้นพระชนม์ของสมเด็จท่าน และในเดือนตุลาคมศกนี้ ทรงมีพระชาตกาล 110 ปี พระครูกิตติสุวัฒนาภรณ์ ดร.หลวงพ่อบุญเพิ่ม เจ้าอาวาสวัดเทวสังฆาราม จึงได้ดำริเห็นควรจัดงานเทิดพระเกียรติแด่สมเด็จพระสังฆราชเจ้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร เผยแพร่พระจริยวัตรอันงดงาม ด้วยพระองค์ทรงเป็นต้นแบบของความกตัญญูความอ่อนน้อมถ่อมตน เผยแพร่พระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้า ซึ่งเป็นสมบัติอันล้ำค่าของชาวพุทธ ตลอดจนเพื่อส่งเสริมหอพระประวัติ สมเด็จพระญาณสังวร อุทยานการเรียนรู้พระพุทธศาสนาแห่งชาติแห่งนี้ ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ในฐานะแหล่งเรียนรู้และการท่องเที่ยวเชิงศาสนา ด้วยพระองค์ท่านทรงมีพระชาติภูมิ เป็นชาวปากแพรกตำบลบ้านเหนือกาญจนบุรี ทรงผนวชครั้งแรกที่วัดเทวสังฆารามวัดเหนือ ตลอดระยะเวลากว่า 80 ปี ในขณะที่ยังทรงพระชนชีพ ได้ทรงทำนุบำรุงส่งเสริมพระพุทธศาสนา ให้เกิดความมั่นคงทั้งในประเทศ และในระดับนานาชาติ จึงได้ชื่อว่าเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาของโลก รวมทั้งทรงปฏิบัติพระศาสนกิจ นำหลักธรรมมาเผยแพร่ต่อพุทธศาสนิกชน เพื่อให้ชาวพุทธได้น้อมนำหลักธรรมนำไปสู่การปฏิบัติ ตลอดจนพระจริยวัตรอันงดงามเป็นแบบอย่างใช้ในหมู่สงฆ์และประชาชนทั่วไป รวมถึงพระเมตตาที่ทรงสร้างสถานศึกษาสถานพยาบาลให้กับชาวกาญจนบุรี ถือเป็นพระกรุณาอย่างหาที่สุดมิได้ ด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณ วัดเทวสังฆารามจึงกำหนดจัดงาน 110 ปีชาตกาล สมเด็จพระสังฆราชเจ้า รอยทางเจริญธรรม ระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 ตุลาคม 2566 ณ ลานกิจกรรมอาคารหอพระประวัติสมเด็จพระญาณสังวร วัดเทวสังฆารามพระอารามหลวง วัดเหนือ โดยในวันที่ 24 ตุลาคม เวลา 07:00 น.จัดให้มีพิธีอัญเชิญ พระอัฐิจากพระอุโบสถหลังเก่าไปตามเส้นทางที่กำหนด เพื่อให้พุทธศาสนิกชนชาวกาญจนบุรี ได้กราบสักการะ โดยมีหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชนทุกหมู่เหล่า ร่วมขบวนอัญเชิญพระอัฐิราว 1,000 คน จากนั้นนำพระอัฐิมาประดิษฐานยังอาคารหอพระประวัติตลอดห้วงเวลาของการจัดงาน โดยมีร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธาน นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมทางศาสนกิจปฏิบัติธรรมถวายเป็นสังฆบูชา กิจกรรมเสวนารอยทางเจริญธรรม สังฆราชา ผู้เป็นต้นแบบแห่งความกตัญญูและอ่อนน้อมถ่อมตน การประกวดเรียงความ กล่าวสุนทรพจน์ ขับร้องเพลงเทิดพระเกียรติสมเด็จพระสังฆราชเจ้า ระดับประถมมัธยม การแสดงดนตรีออเคสตรา และการแสดงดนตรีเพลงไทยลูกทุ่ง โดยโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี 1 บ้านกับวิทยา การแสดงของนักเรียนสังกัดเทศบาลเมืองกาญจนบุรีทั้ง 5 แห่ง การแสดงของสมาคมชมรมผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยจังหวัดกาญจนบุรี และโรงเรียนผู้สูงอายุจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมกับชมรมผู้สูงอายุโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา และการแสดงละครเทิดพระเกียรติ ประกอบแสงสีเสียงและสื่อผสม ชุดรอยทางเจริญธรรม ซึ่งนักแสดงทั้งหมด เป็นนักแสดงรับเชิญจิตอาสา จากรั้วบวรบ้านวัด โรงเรียน และส่วนราชการ ที่มุ่งมั่นตั้งใจที่จะถ่ายทอดเรื่องราวของเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้า ตลอดจนความเป็นมาของวัดเหนือแห่งนี้ผ่านการแสดง ด้วยความภาคภูมิใจจึงขอเชิญชวนพี่น้องชาวกาญจนบุรี และนักท่องเที่ยวกราบพระอัฐิเพื่อความเป็นสิริมงคล ณ อาคารหอพระประวัติ ชมนิทรรศการ และร่วมกิจกรรมเทิดพระเกียรติ 24-26 ตุลาคมศกนี้ ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน